สวัสดีครับพี่คิว พี่เคเพชรสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่เคเพชร สวัสดีรอบบ้านนะรอบห้องเลยจากพี่คิวเพชรนะครับ สวัสดีครับพี่บานสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับจากพี่บานนะครับ ขอบคุณพี่เคนนะครับติ๊กเกอร์ สวัสดีรอบห้องจากพี่บันนะครับ ให้มนต์กันว่าเรา สวัสดีครับแม่จำดอง มาส่งกำลังใจขอบคุณครับ สู้ไปด้วยกันจ้าจ้ะ แม่จำดองนะครับ สวัสดีไอเปสวัสดีเช่นกันเด้อสาตุกี สวัสดีทุกท่านนะครับจากสาตุกีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ทักทายกันเด้อครับ สวัสดีครับพี่ออน ขอบคุณนะครับพี่ออนบิวตี้ เป็นยังไงเนาะอยู่หนองคายน่ะหนาวบ่ ไปเที่ยวทางใดปีใหม่ ไปใช่ โอ้ยยากมันเกิดตัวเล็ก เดี๋ยวสิลงเวทีแล้ววันนี้ ออกมาบุญอยู่ ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายตามสบายครับสิลงแล้ว พี่ๆเพื่อนๆ โบกมือบ๊ายบายได้เลยครับเด้อพ่อน้องบอลสิลงแล้ว ขอบคุณ พี่เสือปอปานะครับขอบคุณคุณแม่เยี่ยมนะครับติ๊กเกอร์นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับทุกท่านนะครับ บ่ได้ชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอ่ยชื่อเอ่ยนามบ่เบิดก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ <laughs> ว่าหยังว่าเสงนะ <laughs> เจ้าเตรียมรถเจ้านะน้องแฝดนะออกมานะเตรียมบุญรถ <laughs> สองคนแห้งยาก <laughs> ผู้เดียวยังซ้ำนี่แหละ <laughs> อย่าไปอย่าไป ย่างบ่ได้แล้ว <laughs> ลูกชายมาบุญแล้ว ถ้าเบิ่งน้องแฝดออกมานะวุ่นวาย <laughs> อ้าวสวัสดีครับน้องนงสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับน้องนงขอบคุณนะครับ หาเงินซื้อนม <laughs> โอ้ถึง หนักอยู่เลยนมยามนี่ ถึงนมถึงแฟนเพิด ไอ้ยอกบ้านบ่เซ็งอ่ะ สิบ่เปลืองปานใดแฟนเพิดเนาะ อยู่ในเมืองนี่โอ้เปลืองหลายอย่าง <laughs> ขอบคุณน้องๆนะครับ มาปิดเวทีให้นะครับ กดไลค์ให้เลยก็โบกมือบ๊ายบายเด้อครับผม ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณทุกเล็บทุกแรงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จากพี่ๆเพื่อนนะครับ บ่ได้ซื้อนะบ่ซื้อนะโมเบิร์ตก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ ไปเว้นไปทักทายบ้านพี่ๆเพื่อนต่อเลยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย สิไปยืมเลยโอ้ มีแต่คอยสิยืมเจ้าหั่นแหละ <laughs> เจ้าแห่งมีธุรกิจได้นะ ข้อยมีแต่อย่างเดียวไปบ่รอดอีกบ่ไหวแล้ว